พี่น้องคะตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ ขออนุญาตเปิดอีกคลิปหนึ่งนะคะ พอดีว่าอยากถ่ายนะคะ ก่อนรถออกนะคะ บรรยากาศ พากันนั่งชิวนะคะ แต่ละคน ฟื้อฟื้อฟื้อ เราจะพาไปดู เวทีว่าเก็บหอดใส่แล้ว <coughs> ฮะ ก๊อกน้ำแต่ไม่มีน้ำครับ เปิดแล้ว เปิดทุกก๊อกแล้ว ข้าง
ตรงนี้มันเปิดแล้วเหรอ
ไม่รู้ มันอันใหญ่มันเปิดไม่ได้ มือหนูไม่ มือหนูมันบ่แข็ง
กล้องนู้นเปิดแล้วเหรอ กล้องนู้นเปิดแล้วเหรอ
ไปเปิดไปแล้ว บ่ไรจักหมอง นึกว่าเดี๋ยวไปเอาดอย น้ำบ่ไหลนะคะ จังใดพากันไป หาหมองอาบน้ำ น้ำกี่ตัว ได้หมูหน่อย สองตัว นะคะ ไปพออยู่กระถางจะบอกให้ฟังนะคะ ว่าไปพออยู่ไส นี่ก็พากันยางยางอ้อมอ้อมมองนี้นะคะอ้อมวัดไป นี่วัดตรงตรงไปทางปุ่นเนาะ ก็มีพ่อ พ่อรปภหรือเปล่าหรืออ่าน่าจะเป็นพ่อเพิ่นรักษาความปลอดภัยอยู่นี่ เพิ่นเลยว่า เอาก่อนกลับนี่มาเอามาน้อยไปหน่อย ไปเบิ่งหมาหน่อย หมาหน่อยจังไดพอเอามาจากกระถาง พอเอาออกมาจากกระถางแล้ว มันบ่เป็นหมานะคะมันเป็นหมู มันเป็นหมูแคะนะคะ สองตัวนึกว่ามีตัวเดียว นะคะ หูหูนะคะ พี่น้องคะ ครับ ฮะ นี่ตรงนี้จะเดินไปไหนล่ะ นั่นนั่นนั่น ตรงไปพี่สิริ นู่น ใช่ นี่ก็เอาดอกกับพร้อมกับ พวกพี่ต่อ พาไปดูบรรยากาศเพิ่นเก็บเวทีด้วย นะคะ นู่นข้างบนก็เป็นวัดนะคะ ข้างบนเป็นวัด แต่อีหลาบ่ได้ขึ้นไปเด้อ <coughs> นี่นะคะ ทีมงานคอนวอยของเรา ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะกำลังพากัน เมียนนะคะ เวทีนะคะมากำลังเก็บเวทีไปงานต่อไปเด้อค่ะ ลมแรงมากเลย บรรยากาศดีดี นะคะ บ่มีหยังได้ย่างมันนี้มาหาห้องน้ำนำ หาห้องน้ำสิเขานะคะ คุณพี่ๆเพิ่นกำลังพากันพากันอันพากันไปหาหม้องอาบน้ำหรืออาบเสร็จแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ จะถ่ายอยู่ไกลๆดูร้านปลาโป่งก็ยังมีอยู่เลยอ๋ออยากได้ อยากได้แขนะคะ อยากได้แขตัวอ้วนๆแต่ว่าบ่มี อันนี้ปลาได้คือเขา ปลาบ่เป็นนะคะ บ่อยากเข้าไปไกลนะคะ เพราะว่าย้าน ไปขัดขวางการทำงานของเพิ่น <laughs> ลมวอยวอยใกล้ถึงธันวาสิ้น ฝน ใกล้ดินแทบแห้งง่ายอุ้ยดูมีเครื่องเล่นด้วย จะพามาดูนะคะ แต่ว่าเขาปิดแล้วแหละ <coughs> ตันดัง และใจเอ้ยใจ มาคือไม่พาดหัว ใจ เอ้ย กะว่างกะเว นี่แหละค่ะ ตอนเมื่อแรงตอนแต่งหน้าอีหลาลงบอลนี่แหละย่างลบไปลบมาอยู่ นี่ดูเครื่องเล่น โอ้ยอยากขึ้นจังเลยอ่ะ ดูเครื่องเล่น สำหรับเด็กน้อยนะคะ แต่ว่าอีลาเกินเด็กน้อยแล้วเด็กใหญ่นะคะ อุ้ยสปริงบอร์ดอ๋อ นี่บ่ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย สอบถามผู้อื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชาย น้องนี่เจ็บใจหลาย แต่เช้าจนสายบ่เห็นอ้ายมา บ้านพี่สิงห์น้องก็ยังตามหา เลี้ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พ้อ นะคะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ จังใดคือมาพ้ออยู่อ้ายค่ะ พ้ออ้ายอยู่ข้างเด้งดึง <laughs> นะคะ โอ้ลมเย็นสวยๆย่างกลับหม้องรถก่อนนะคะ <coughs> ห้องน้ำเขาปิดแล้วอ่ะ จะเข้าไหนดีอ่ะ โอ้ ไปบ่ได้นะคะ โอ้ เด้งดึง อะเด้งดึง อะเด้งดึง ตกตาลึง ได้แต่เกิด หานางบ่เคยเจอ แนวนี้จากเธอ กลับมาที่เดิมแล้วนะคะอ้อมไปแล้วก็อ้อมมา นี่เป็นรถครัวนะคะ ย่างหาห้องน้ำ ไหน
ที่สะพานด้วยจ้ะ
ไกลปะ โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย ยังเกาะ ผู้ชายไปส่งโอ้คือเลิศแท้ลูกพี่ <laughs> หลายคนบ่ ป้าด คือเลิศแท้คือเลิศคือหยัง โอเคค่ะ ตาสิปิดแล้วนะคะ เงาแห้ง เมื่อย แต่ว่าวันนี้ วันนี้เป็นเป็นเออวันนี้ว่าสัน งานมือนี้เป็นหมองแรกเลยที่ว่า ได้มาเที่ยวเกาะนะคะ เพราะว่าเล่นอยู่ใกล้เกาะ ก็เล่นอยู่เกาะเลยนั่นแหละค่ะ เกาะเกาะลอย ก็เล่นอยู่เกาะนะคะ น่าจะเป็นเทื่อแรกของอีหลาที่ ได้มีโอกาสเล่นอยู่บนเกาะนะคะ ปกติ ปีที่แล้วนี่ก็มีแต่เล่นอยู่เทิงบกเนาะ อีหลีนะคะ ปีที่แล้วเล่นอยู่ตัวเล่นอยู่แต่บนบก ว่าเล่นอยู่กทมนี่สุดยอดแล้ว เล่นเทิงเกาะนี่สุดยอดกว่าอีกนะคะ คน คนม่วนแฮงมื้อนี้ แล้วก็ เมื่อวานนะคะได้มีโอกาสได้ย่างงาน โอ้โห เดินจนแบบ ย่างจนเหย้านะคะ แต่ว่าแบบย่างชิวเด้ย่างหลายๆรอบ แล้วก็ได้ไปนั่งกินหมูกระทะนะคะ อร่อยมากรสแฮงแบบอ๋อแซ่บ พอตะไทยเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ ไปใส่ย่างไปใส่พอตะไทยเจ้าของนะคะ ไปนำกัน โน้ตบุ๊ก แต่ว่าตอนนี้โน้ตบุ๊กน่าจะอาบน้ำนะคะเพราะท่านเห็นเลย ว่าสิเอิญมาเข้าคลิปนำกันอยู่ น่ารักน่ารักนิสัยดีนะคะ น่ารักนิสัยดี เป็นรุ่นน้องอีหลานะคะพอถึงโน้ตบุ๊กก็ได้ คนนี้น่ารักนิสัยดีมากๆเลย เป็นรูมเมทนะคะ ที่นอนนำกันตั้งแต่ เอ่อเปิดฤดูกาลมาแล้วบัดนี้ พอดีว่ามีคนลงก็เลย น้องก็เลยย้ายไปนั่งเบาะข้างหลังอีหลานะคะก็นอนเบาะข้างหลังนี่แหละค่ะแต่บ้านย่ามไปนอนย่ามไปนอนหน้างานนี่ก็ไปนำกันนะคะ นอนข้างกัน นะคะนิสัยดีนิสัยดี เด็กน้อยมาใหม่นิสัยดีหลายคนเลยค่ะ แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าคลิปด้วยกัน อย่างเช่นพี่กาฟิลนะคะ พี่กาฟิลเป็นรุ่นพี่นะคะ เอิญว่าเขาไลฟ์สดนำกันหลายรอบไปละแต่ว่าบ่มีโอกาสได้เข้านำกัน แต่มื้อนั้นเป็นวันเกิดพี่เราพอดีก็ได้ จังใดพี่เราย่างมาหนูก็เลยว่ามามามาเข้าไลฟ์สดเราก็มาพอดีก็นั่งไลฟ์กันเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะพบกันคลิปนั้นนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวจะ